べき。
โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมยังงงๆอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคือผมเล่นอยู่แล้วอยู่ดีๆมันเปิดอันนี้มาคือผมตอนแรกจะอัดต่อแหละ แต่คืออากาศราวกับ ร้อนอบอวลขึ้นทันใดสายลมหนาว อ่า อะไรเนี่ย เนอะโอ้ยยึดเข้าเอาไว้ ฮะ ยึดข้อเท้าเอาไว้ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจสะดุด อ่าสมดุลเสียงกระซิบที่ไร้อารมณ์ดังขึ้นจักรวาล ควรจะสมดุลเสียงสะท้อนดังขึ้นเบาๆ ครั้งแล้วครั้งเล่าราวกับดนตรีซิมโฟนี มันคืออะไรวะ นั่นใครพูดน่ะฉันฟังอีกฉันฝันอีกแล้วเหรอจักรวาลควรจะสมดุล
そうだ。
ใช่แล้ว เสียงนั้นเอ่ยขึ้น
均衡。
สมดุล
均衡の仲裁官より
ผู้ตัดสิน แห่งความสมดุล
汝に試練を与えよ。
จะมอบบททดสอบ ให้แก่ผู้คน เสียงสะท้อน
諸界の平衡を保つため、
ยังคงดังต่อไปเพื่อความสมดุลของโลก จงแสดงพลังของ
汝の力を示せ。
คุณเพื่อให้เราได้ตัดสิน
そして
ผู้แข็งแกร่งจะได้รับโอกาส
我らは仲裁する。
ส่วนผู้อ่อนแอ จะได้พักผ่อน
試練を乗り越えられたら、
ผ่านบททดสอบ
天秤を揺るがすほどの力が
ที่พิสูจน์ว่าพลังของคุณ ได้สั่นคลอน
汝にあるという証拠だ。
ตาชั่งสวรรค์เสียงนั้นพูดขึ้นโลกเปลี่ยนไป
諸界は
เพราะเหตุนี้
それによって改変され、
และนำมาซึ่งความสมดุล คุณจะได้เผชิญหน้ากับ
均衡を
กับศัตรูแกร่งปริศนาที่ยากขึ้นและสิ่งตอบแทนที่มากขึ้นกว่าเดิม
保つ。汝均衡。
สมดุลเสียงสะท้อนดังซ้ำๆไม่หยุด
汝はまた
คุณจะได้พบกับบททดสอบอีก
試練に遭遇するだろう。
อ่า ช่วยอธิบายให้รู้เรื่องหน่อยได้ไหม เสียงนั้นไม่ได้ตอบกลับ นี่คือความยากแบบโดมอ่าไดนามิกที่เขาว่ากันงั้นเหรอเสียงนั้นไม่ได้ตอบกลับ ฉันปฏิเสธ บททดสอบอะไรนั่นได้ไหม
これは
เสียงนั้นไม่ได้ตอบกลับ
汝の選択
แต่หลังจากที่ผ่านไปครู่ใหญ่ก็พูด
だが、
ขึ้นว่า นี่คือทางเลือกของคุณ
均衡は
เสียงนั้นกระซิบ
保たれるべき。
แต่ความสมดุลจะต้องถูกรักษาไว้ ช่วยพูดให้ชัดๆหน่อยได้ไหมนี่มัน มันมีประโยชน์ยังไง
汝は
คุณจะได้รับมากขึ้น
より多くのものを手に入れる。
เสียงนั้น ตอบกลับมาวัตถุทั้งหลายสิ่งที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณสิ่งที่นับได้สิ่งที่นับไม่ได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพลังของคุณ
物質、精神、可算、不可算。
และจะนำมาซึ่งความสมดุล
汝。
อ่ะผมตัดบทว่ะขอโทษนะครับคุณเสียงกระซิบ โอเคเพื่อความสมดุล
均衡。
สมดุลเสียงนั้นดังขึ้นซ้ำอีกครั้งคุณสัมผัสได้ถึง
諸界は
ความชื่นชม
これより変化を迎える。
จากน้ำเสียง ไร้อารมณ์นั้นโลกจะเปลี่ยนไปเพราะเหตุนี้ ว่ามันคืออะไรเมื่อเลเวลบุกเบิก เพิ่ม ขึ้นจะ ต้องแสดงบททดสอบ แห่ง ความสมดุลเพื่อเพิ่มระดับความสมดุล และเมื่อความสามารถของผู้บุกเบิกเพิ่มขึ้นจะได้รับรางวัลที่มากขึ้นไปด้วย แต่ศัตรูในโลกต่างๆก็จะแข็งแกร่งขึ้นเช่นกันว้าว โอเค มาความสมดุลแห่งจักรวาลหนึ่งเริ่มแล้วนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อไปเลยนะครับแต่คือ ผมขอพักหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วว่าวันเนี้ย ไม่ไหวแล้วจริงๆไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมาต่อกันก็คือผมจะไม่ตัดนะก็คือจะเล่นต่อจากเนี้ยแหละ แต่ก็คือแบบไม่ได้เล่นต่อกันต่อเนื่องจริงๆอ่ะโอเคบายแล้วบ๊ายบาย